ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบริษัทโทนิกเดคคอร์นะครับโดยคุณการันมั่นเจริญ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่จะนำวัสดุแปลกๆนะครับก็ถือว่าแปลกและสวยจริงๆนะครับเป็นวอลเปเปอร์3มิติต่อยอดของวอลเปเปอร์มาให้เราชมกันครับเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยว่าแปลกยังไงดียังไงสวยยังไงนะครับไปพบกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่วันนี้ มาเป็นรูปลักษณะผมเห็นแล้วผมก็อึ้งทึ่งเลย
ครับผม
นะ คุณสวิทย์เจอแล้วเป็นยังไงครับ
ครับ
มือยังจับยังงงๆอยู่
มันแปลกนะมันแปลกกว่าคนอื่น
ว่ามันคืออะไร ใช่ไหมครับคำถามต้องมีอย่างนี้ครับคุณการันวอลเปเปอร์3มิติตัวเนี้ยมันมีจุดเด่นในตัวยังไง
ครับผม จุดเด่นง่ายๆถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ น้องได้ตาก่อน
มองด้วยตาก่อนเราจะเห็นเลยว่ามันจะมี texture
อารมณ์เนี่ยถ้ามองจากในรูปอยู่ในทีวีนะท่านผู้ชมนะครับแน่ๆดูแล้วมันเหมือน panel wave ยังไงไม่รู้มันเหมือนไม่ใช่วอลเปเปอร์อะ
ใช่ครับผม
แต่จริงๆไอ้ตัวนี้เรียกว่า
เป็นวอลเปเปอร์3มิติ
วอลเปเปอร์3มิติมี texture นูนต่ำ
หรือว่า 3D wall ใช่ครับ
แปลกมาก
นะฮะ
สวยงามอันนี้พ่นด้วยอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมทั่วไปเลย
อ๋อพ่นสีได้
ได้ครับผม
นะครับก็นี่คำถามมันมีว่าด้วยของมันเป็นอย่างเงี้ยจุดเด่นของมันที่มันแตกต่างวอลเปเปอร์ทั่วไปคืออะไรครับ
จุดเด่นของมันก็คือถ้าเกิดว่าเป็นวอลเปเปอร์ทั่วไปจะเป็นแผ่นเรียบ
แผ่นเรียบ
ติดแล้วก็จะเหมือนกับว่าเป็นแฟลตเป็นเรียบไปเลย
มันมีมิติเดียว
การเล่นของเขาคือเล่นแค่สีกับลวดลายแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เราสามารถเล่นสี
สี ลวดลาย สี
ลวดลายก็เล่นได้แล้วก็จะมี
ลวดลาย
texture นูนต่ำขึ้นมา
texture ครบหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับเป็น3มิติจริงๆนะ
อ่า
มองเห็นได้ทุกด้าน
ใช่ครับผม
ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าเห็นหมดเลย
ได้หมดเลย ครับผม
นะครับนั่นคือจุดเด่นของตัวนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นที่ต่อยอดมาแปลกมากนะครับและถือเป็นวัสดุอันหนึ่งที่น่าจะน่าสนใจจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
texture ตัวนี้นูนต่ำอย่างเงี้ยมันใช้วัสดุอะไรเป็นตัวผลิตครับ
วัสดุตัวนี้นะครับ
ครับ
material ของมันเนี่ยมันเป็นชานอ้อย
ชานอ้อย
ที่เหลือจากกระบวนการเขาหีบน้ำตาลทิ้งไปแล้ว
โอ้เยี่ยมมาก
นะครับก็คือเราเอาชานอ้อยเนี่ยมาฟอกสีใช่ครับมาฟอกสีเป็นสีขาว
รีไซเคิล โอ้ อันนี้รักโลก green design
เป็นสินค้า eco
โอ้โหอันนี้ดีอันนี้ต้องชอบนะต้องชมนะประเภทคือไอ้วัสดุผลิตมาจากเคมีไอ้อย่างนี้นี่โอ้โห
ครับผม แนวโน้มน่าจะไม่ค่อยใช้แล้วใช่ครับ
ไม่ค่อยกล้าสเปคใช่ มันต้องเป็น green design อะรักโลกอะประมาณอย่างนั้นไอ้ตัวนี้นำเข้าหรือว่าเราผลิตในประเทศครับ
อ่า ตัวนี้นำเข้าอยู่ครับตอนนี้แต่ว่ามีแผนปลายปีว่าจะผลิตในประเทศครับผม
โอ้ เยี่ยมมาก ประเทศเราน่าจะใช้ได้ดีเพราะวัสดุอย่างเงี้ยมันเป็นต้นทุนที่ประเทศเรามีอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับคำถามมันมีตรงนี้ครับว่าสามารถ ที่จะ ทำสีเนี่ยกับไอ้วัสดุอย่างเงี้ยได้กี่แบบและกี่ลักษณะบ้าง
ตัวสีใช่ไหมครับตัวสีจริงๆมันทำได้ทุกลักษณะทุกแบบครับผม
ครับ สีพลาสติกได้
สีพลาสติกได้
สีพ่นเฟอร์นิเจอร์ได้
ใช้ได้ครับ
สีน้ำมันได้
สีน้ำมันใช้ได้ครับสีน้ำอะคริลิกภายในก็ใช้ได้เหมือนกัน
โอ้โห สีระเบิดสีพ่นทรายได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
โอ้โหแสดงว่าวัสดุพวกนี้ไม่มีผลกระทบกับเรื่องของเคมีของสีอะไรต่างๆไม่มี
ไม่มีครับผม
โอ้ดีมากนะบางที่บางยี่ห้อบางผลิตภัณฑ์บางสินค้าบาง product เนี่ย เจอบางทีมีข้อจำกัดเอ้ยทินเนอร์ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะละลาย
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเจอไอ้ตัวนี้ขึ้นมาไม่ได้นะเดี๋ยวว่ามันจะเกิดการพองเกิดขึ้น
อ่าฮะประมาณนั้น
อันนี้ของเราไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับ
โอ้สุดยอด และด้วยลวดลายของมันนี่คำถามมันต้องมีครับติดตั้งด้วยอะไร
ครับผม ตัวนี้ติดตั้งนะครับพื้นหลังเนี่ยเราสามารถใช้ได้2ลักษณะ
ครับ สองลักษณะครับอย่างที่หนึ่ง
ครับผมถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของลูกค้าที่ต้องการซื้อไปติดตั้งเองสนุกสนุกภายในบ้านนะครับ
ครับ ครับครับ ผมว่าติดตั้งไม่ยากนะ
ไม่ยากครับไม่ยากเลยใช้พวก
ครับ
กาวตะปู
อ๋อกาว
อืม
ใช่
กาว
ใช้
ตะปู
ตะปู
กาวตะปูสามารถติดได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อไปติดเองเนี่ยคือเขาความชำนาญอาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่
ครับ ครับครับ
มันสามารถเลื่อนได้นิดหน่อย
ขยับได้
ขยับได้แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของช่างทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้พวกกาวยาง
ครับ ครับ อ๋อกาวตะปูกาวยางหลายคนยังสงสัยกาวตะปูมันเป็นยังไงกาวตะปูนี่เกิดขึ้นมานานแล้วนะเป็น10
เป็นกาวยางทาติดได้เลย
ปีแล้วมันจะเป็นหลอดคล้ายๆซิลิโคนแต่ต่อจุดหนึ่งเนี่ยลักษณะการรับน้ำหนักของเขาเนี่ยหนึ่งจุดได้เป็นประมาณ
เป็น
500-600 กิโลเลย
500-600 กิโลใช่ครับ
500 กิโลได้จ้ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าสบายๆน้ำหนักพวกนี้ชิวๆมากแม่
ใช่ครับผม
ยกขึ้นมาแบบเบามากแล้วเราดูลวดลายนะแม่จริงๆผมต้องบอกลวดลายสวยนะจากลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมเห็นลวดลายอย่างนี้ซูมเข้ามาเห็นไหมครับนูนต่ำแบบ ชัดเจนนะก็ต้องบอกว่าคุณสวิทย์ลองดูชูขึ้นมาให้ดูหลายๆแบบนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยลวดลายเนี่ยเห็นไหม โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมครับด้วยมิตินูนต่ำอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยมองเห็นเด่นมาแต่ไกลนะไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
มันไม่แบบ
มันเป็นวัสดุที่ปัจจุบันเนี้ย ถือได้ว่า ก็ สวยงามนะครับนี่เห็นไหมครับ texture มันก็ค่อนข้างที่จะ ลึกพอสมควรนะครับ
ครับ
คราวนี้คำถามหลายคนคงสงสัยว่าเมื่อเวลาซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ยอายุการใช้งานนานหรือเปล่า
อายุการใช้งานจะอยู่ที่7ปีถึง10ปี
โอ้โหนานมาก
นานมากครับ
จริงๆจริงๆถ้าวัสดุเป็นชานอ้อยอย่างนี้จริงๆมันอยู่20-30 ปีก็ได้นะถ้าไม่ โดนความชื้นหรือเปล่า
มันหมายถึงว่าในการใช้งานปกติทั่วไป
อ๋อทั่วไป
อาจจะมีพวกรอยพวกการ
ถลอก
ขูดขีดถลอกบ้างใช่ครับ
สีถลอก ก็คือทำสีใหม่
ก็ขัดทำสีใหม่เท่านั้นเองใช่ครับ
ค่ะทำสีใหม่แสดงว่าวัสดุก็ไม่ได้เปื่อยยุ่ยไป
ไม่ได้เปิดยุ่ยครับ
แต่สีของวัสดุนี้ไม่ซีดจางใช่ไหมอยู่ไปนาน
ครับ
สีของวัสดุตัววัสดุเองเนี่ยไม่ซีดจางแต่คราวนี้ในเรื่องของสีที่เราเอามาทำสีของตัวแผ่นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่อายุงานใช้งานของสีนั้น
ก็
อืม
ง่ายๆถ้าเป็นสีพลาสติกก็ประมาณสัก7 ปีอย่างตะกี้ที่
ๆใช่ครับผม
คุณการันบอกใช่ไหมครับถ้าเป็นสีพ่นเฟอร์นิเจอร์ผมว่าอยู่เป็น10
ใช่ครับ
ปี
เพราะว่าเนื้อสีจะแข็ง
เพราะพวกนี้มัน โอ้มันแข็งมาก
ใช่ครับ
อยู่นานมากนะครับสีน้ำมันอยู่ได้นานมากเป็น10 ปีเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการดีไซน์มากกว่าแต่ผมบอกว่าไปต่อยอดการดีไซน์ให้กับดีไซเนอร์ได้เยอะผมมาเจอปุ๊บผมนึกจินตนาการไปอีกเยอะเลยอะวัสดุภายในที่ต้องการน้ำหนักเบา เบาและได้ความนูนต่ำ panel wave นี่มันหนักนะบางทีไปติดปุ๊บผนังเบาบางทีเจอแผ่นใหญ่ๆโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันไอ้อย่างนี้ผมว่าแผ่นใหญ่ๆยกมือสองมือสบายมากคนเดียวนะครับ
เอาไม่ไหว ใช่ครับ
คราวนี้หลักมันต้องมีคำถามครับ รูปแบบเนี่ยเรามี texture ลวดลายเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
มันมีกี่ลายครับมันมีกี่ลวดลาย
ณตอนนี้มีอยู่35ลวดลาย
อู้เยอะนะ
ใช่ครับ
35ลวดลายนี่ราคาแตกต่างกันไหมครับ
จะราคาเดียวกันหมดเลยครับผม
โอ้โห ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เลือกได้ในงบประมาณไม่ต่างกันและคราวนี้
เลือกได้ ใช่ครับ
เวลาบางคนบอกถ้าฉันหาช่างไม่ได้ถึงจะรู้ว่ามันติดตั้งง่ายแต่กลัวมือเลอะแหมสุภาพสตรีหรือคนพอจะมีอาจจะกินซะหน่อยนะ
อ่าฮะ
ก็บอกมีช่างมาติดตั้งให้หรือเปล่า
ทางบริษัทมีทั้งติดตั้งพร้อมครับ
มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาไปติดตั้งใช้เวลานานไหมสมมุติว่าพื้นที่ประมาณ100
มีครับ
ตารางเมตร
100ตารางเมตรใช้เวลาประมาณ4-5วัน
ก็ไม่นานนะกับลักษณะอย่างนี้ได้ถือว่าไม่นาน
ครับ
4-5 วันนะครับต่างจังหวัดไปไหมครับ
ต่างจังหวัดต้องมีปริมาณถึงจะไปครับ
มีปริมาณระดับหนึ่งถึงจะไปนะ
ครับผม ใช่ครับ
สามารถที่จะชมได้คราวนี้เห็นบอกมีรูปมาให้ดูด้วย
มีรูป
สวยๆของหน้าสายงานไปชมกันเลยดีไหมครับ
ใช่ครับผม ได้ครับ
ไปชมกันเลยครับ โอ้โหนี่เวลาเจอแสงเจอสีเป็นยังไงเวลา texture นี่เป็นอะไรครับที่ไหนครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นหมู่บ้านจำชื่อหมู่บ้านน่าจะเป็นอยู่แถวๆหาไทยราชครับน่าจะเป็น KC หาไทยราชตัวนี้
อ๋อครับแถวมินบุรี
อ่าใช่ครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่าเอ้ยผมดูแล้วยังไงนะมันก็เหมือนกับ Panel Wave นะ
คล้ายๆครับ
จริงๆโอ้โหแต่ราคาเราถูกกว่ากันเท่าที่ผมเช็คดูนี่5-6 เท่านะ
ใช่ครับผม
เยอะมาก
เยอะมาก
ถือว่าคุ้มค่ากับการไปตกแต่งนะ สวยจริงๆเลยนะครับสีสันจะให้มีลวดลายมากมายก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์
ใช่ครับผม
นะครับไปต่อครับ อู้อันนี้สวยครับ
อืม
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหมู่บ้านเดียวกันเลยครับเขาทำทั้งหมดเกือบทั้งบ้านฮะชุดนี้
อ๋อ ผมว่ามันก็น่าจะได้เพราะงบไม่เยอะ
ผมก็ ผมก็จินตนาการอยู่เหมือนกันอาจารย์ว่าเหมาะสำหรับไว้ในห้องนอนอะไรแบบนี้
ใช่
<laughs>
ได้อารมณ์แหมถ้าคุณมี
จินตนาการเห็นรูป
LED เดินรอบนะเปิดไฟส่องสักหน่อยนะแล้วปิดไฟสลัวสลัวนะแม่บรรยากาศนะคุณสเวต
ใช่ครับ
อืมใช่ครับ
อืม
ดีมากเพราะว่าลวดลายของเขาทำมาได้อารมณ์ที่ดีนะครับผมเชื่อว่า Entertainment ก็ชอบเพราะอย่างเงี้ยเวลาเล่นกับไฟแล้วสวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ดีตัวหนึ่งที่เอามาต่อยอดได้ดีจริงๆนะครับไปต่อครับ นี่
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องคอนโดนะคือผนังตัวฝ้าเขาจะเตี้ยหน่อย
ตัวนี้จริงๆเนี่ยต้องมีคำถามนิดหนึ่งครับ
อืม
ได้ครับ
คุณกาลัน วัสดุตัวเนี้ยถ้ามาเป็นแผ่นเต็มๆนะมันยาวเท่าไหร่
มาเป็นแผ่นเต็มๆมันจะมีอยู่2ไซส์ครับผม
ครับ
ไซส์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น50เซนคูณ50เซน
50 คูณ 50
กับอันหนึ่งคือ62.5คูณ80เซน
อ๋อ